ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมถุนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีนี้เป็นปีแห่งการพ้นภัย ชีวิตรุ่งโรจน์ฟันธงครับ ผมอยู่ที่ พระอุโบสถวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี มีหลวงพ่อพระพุทธสุพรรณภูมิ หลวงพ่อพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏ อยู่ด้านหลังนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นมงคลที่ชาวราศีเมถุนควรจะมากราบไหว้เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล วัดแคเป็นวัดประวัติศาสตร์ที่มีอายุห้าร้อยกว่าปี และมีสิ่งดีๆถ้าชาวราศีเมถุนมากราบไหว้สักการะจะโชคดีอย่างแน่นอนฟันธงครับ ปีนี้เรื่องของการเรียน ขอให้ขยันตั้งใจเรียนจะประสบความสำเร็จทั้งการเรียนการสอบสติปัญญาก็จะมีมาบางปีตั้งใจแต่ไม่สำเร็จปีนี้ตั้งใจแล้วสำเร็จฟันธงครับ การงาน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งท่านที่เกิดในราศีเมถุนรับราชการทำงานรัฐวิสาหกิจค้าขายมีโอกาสเจริญรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าแปลว่าใครที่ตกงานมีโอกาสได้งานในปีนี้ฟันธงครับ ดวงชะตาในเรื่องของการงานชาวราศีเมถุนดีมาตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายนในปีที่ผ่านมาแล้วพอเข้าเดือนมกราคมกุมภามีนาดวงชะตาก็รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จจะมีข่าวดีในเรื่องการงาน ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายซื้อง่ายขายคล่อง สามารถเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจขยับขยายได้ในปีนี้ไม่ต้องกลัวเขาจะทะเลาะกันทางการเมืองปีนี้ทั้งปีสามารถลงทุนทำการค้าแล้วจะประสบความสำเร็จฟันธงครับ ใครก็ตามทีที่เป็นข้าราชการก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ยศได้เกียรติได้บารมีที่สูงขึ้นครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต้องหาโอกาสมากราบไหว้หลวงพ่อพระพุทธสุวรรณภูมิ และหลวงพ่อพระพุทธมหาเศรษฐีนโกฏคู่กันในพระอุโบสถวัดแคซึ่งขุนแผน ครั้งเมื่อเป็นสามเณรพลายแก้วเคยมาบวชเรียนวิชากับขัวตาคงณที่แห่งนี้จะเป็นมงคลเป็นบุญญาราศีสำหรับท่านอย่างแน่นอนแปลว่าการงานประสบความสำเร็จในทุกประการมีความรุ่งโรจน์มีความเจริญก้าวหน้าขอให้ขยันและตั้งใจและมากราบไหว้ตามที่ผมแนะนำรับรองว่ารุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนในเรื่องการงานฟันธงครับ การเงินชาวราศีเมถุนเนี่ยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใครมีหนี้สินก็จะหมดไป ใครยังไม่รวยก็มีโอกาสรวยโดยเฉพาะหาโอกาสมากราบไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏในโบสถ์วัดแคมีโอกาสรวยทันตาทันใจฟันธงครับ แปลว่าปีนี้การเงินคล่องและโดยเฉพาะที่สำคัญ คุณนั้นจะหมดทุกข์โพยภัย และหมดปัญหาใหญ่หลังพฤษภาคมจะมีโชคลาภอย่างอัศจรรย์ตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมจนถึงปลายปีฟันธงครับ ความรักนะครับท่านที่เกิดในราศีเมถุนในปีนี้ท่านที่เกิดในราศีเมถุน ความรักของท่านมีปัญหามาสองปีแล้วล่ะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามมีทุกข์เลิกกันทะเลาะเบาะแว้งอึดอัด แต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสี่ หลัง ยี่สิบสี่ มิถุนาทุกข์และเคราะห์และภัยกับความรักจะหมดไปฟันธงครับ แปลว่าท่านที่เกิดในราศีเมถุนจะเจอคู่แท้จะมีความสุขในความรักสมหวังคู่ของคุณนั้นเป็นคนเจ้าระเบียบรักความสะอาดเป็นคนที่มีสกุลรุนชาติมีการศึกษามีความรู้ดีครับและจะสมหวังในเรื่องของความรักโดยเฉพาะหลัง ยี่สิบสี่ พฤษภาฟันธงอีกทีครับ สุขภาพในปีนี้ช่วงต้นปีจนถึงพฤษภาต้องระวังต้องดูแลสุขภาพให้ดีจะประมาทไม่ได้เป็นอันขาดขับยวดยานพาหนะต้องระมัดระวัง นะครับในการที่จะ ดูแลตรวจร่างกายออกกำลังกายก็ต้องดูแลในช่วงต้นปีพอละพอเกิน ครึ่งปีแรกไปแล้วสุขภาพดีแข็งแรงครับเคล็ดเกร็ดมงคลสำหรับปีนี้นะครับหนึ่ง คุณที่เกิดในราศีเมถุนต้องมากราบไหว้หลวงพ่ออันศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองในพระอุโบสถวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี โดยเฉพาะหลวงพ่อพระพุทธสุพรรณภูมิและหลวงพ่อพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏจะทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าสอง ถ้าทำได้ประกบกันอย่างนี้นะครับเขาเรียกไหว้พระเป็นคู่คู่สองไปไหว้หลวงพ่อนั่งหลวงพ่อนอนแห่งวัดสามพยาอยู่คู่กันในวิหารเดียวกันดุจเดียวกันจะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขไม่ว่าจะลุกจะนั่งจะนอนเงินทองไหลมาเทมารุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าสามไปไหว้หลวงพ่อพระนอนที่วัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักจะประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองหาโอกาสไปไหว้เทพที่มีนามว่าพระพิฆเนศวิเศษลาภาที่ศาลหลักเมืองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการประกบสุดท้ายชีวิตในปีนี้จะรุ่งโรจน์สมปรารถนาฟันธงครับ วัตถุมงคลที่ควรมีไว้คู่กายหนึ่งพระพิฆเนศเหรียญ สมโพธิเหรียญสร้าง หลักเมืองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเท่านั้นพิธีขลังพิธีดีชิดจะได้มีหลักมีชัยสองพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏพิธีเสาห้าสถาบันพยากรศาสตร์จัดสร้างพิธีที่วัดไตรมิตรและวัดสะเกตหาได้ที่วัดแคนี่แหละครับรับรองว่าจะเป็นมหามงคลหรือจะไปที่วัดไตรมิตรวัดป่าธรรมโสพลวัดสามพยาก็จะมี เหรียญและรูปหล่อลอยองค์ของพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏพิธีเสาห้าเป็นมงคลไว้แขวนประจำตัวจะเป็นมหามงคล สามพระแสงอาทิตย์ทันจิตและพระแสงจันทร์ทันใจณวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนพิธีวันลอยกระทงที่ผ่านมาสี่องค์พระตรีมูรติไปหาบูชาได้ที่เทวาลัยสี่แยก ห้วยขวางมีพระตรีมูรติอันงดงามรับรองว่าจะเป็นมงคลนี่คือสรรพสิ่งมิ่งมงคลที่ต้องไปกราบไหว้และต้องมีไว้บูชาประจำตัวและนี่คือดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมถุนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับทำตามนี้ทำตามคำแนะนำนี้รับรองว่าชีวิตของท่านในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะประสบความสำเร็จชีวิตรุ่งโรจน์เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนฟันธงครับ